ปิยนุช แป้นน้อยพยายามไม่กดดันทีม ตั้งเป้าป้องกันแชมป์ซีเกมส์ให้ได้ ก่อนติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ความเคลื่อนไหวทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งตอนนี้กำลังเก็บตัวอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย แป้นปิยนุช แป้นน้อย ริเบโรทีมชาติไทย กล่าวว่ามีความกดดันบ้าง แต่ไม่อยากเอาความกดดันนั้นมาแบกไว้กับทีม แต่จะทำให้ดีที่สุดและค่อยๆปรับไปทีละก้าว ตอนนี้มองที่ซีเกมส์ก่อน แล้วก็เนชั่นลีก เพราะว่าแมตช์ต่อเนื่องกัน ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด แล้วอยากจะป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้ ขณะที่บีมพิมพิชยาก้งรำ ตัวตบหัวเสาทีมชาติไทยกล่าวว่า เป็นสัปดาห์ที่สองที่ได้ซ้อมร่วมกับทีม สิ่งที่ต้องปรับตัวคือสภาพอากาศ เพราะค่อนข้างที่จะร้อน และเรื่องระบบทีมด้วย จะพยายามรักษามาตรฐานตัวเองให้ดี ปีนี้ต้องทำร่างกายให้ดี เพราะมีรายการแข่งเยอะมาก และจะทำให้ดีที่สุด สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถูกจับอยู่ในสาย เอ ในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย เมียนมา โดยทัพลูกยางสาวไทยจะออกเดินทางไปประเทศกัมพูชา วันที่ เจ็ด พฤษภาคม เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี ห้าแปดหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ไทยพบกับอินโดนีเซีย วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบกับเมียนมา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบกับมาเลเซีย คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก matichon online อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ